สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับ
สวัสดีครับ พบกับการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 15 เมษายน 2566 บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนี่ก็ถือว่ายังมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีฟ้าหลัวที่เกิดขึ้นในยามกลางเว็นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปตรวจสอบสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า เริ่มจากแผนที่อากาศผิวพื้นของกรมอุตุนิยมวิทยา อันนี้ก็เป็นแผนที่ในช่วงเวลา 7 นาฬิกาของมื้อนี้นะครับ มีตัวแปรที่สำคัญก็สิเป็นลักษณะของบริเวณความกดอากาศต่ำนะครับ ที่ปกคลุมทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และก็ตัวแปรที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นบริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นนะครับ ที่เคลื่อนลงมาจากประเทศจีน และก็ได้ปกคลุมทางด้านของประเทศเวียดนาม ประเทศลาวตอนบนนะครับ ซึ่งคาดว่าตัวบริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นตัวใหม่นี่นะครับสิเคลื่อนลงมาปกคลุมทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในช่วงของมื้อนี้นะครับ และก็สิเฮ็ดให้ทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเอง มีลักษณะของพายุฤดูร้อนที่สิเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียมลักษณะของกลุ่มเมฆที่เกิดขึ้นในช่วงเที่ยงจนฮอดช่วงบ่ายของมื้อนี้ จากภาพถ่ายดาวเทียมก็สิสังเกตได้นะครับว่าทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะทางด้านตอนบนนี้สิมีกลุ่มเมฆที่ปกคลุมอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่สังเกตได้ว่ามีเฉดสีที่เป็นสีขาวนะครับที่มีการเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมเป็นระยะระยะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปตรวจสอบกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นในช่วงเที่ยงจนฮอดช่วงบ่ายของมื้อนี้นะครับ เริ่มจากเรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นก็สิสังเกตได้นะครับว่าเริ่มสิมีกลุ่มฝน ซึ่งเป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองนะครับ มีลักษณะเป็นสีส้มจนฮอดสีแดงที่เริ่มเกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะทางด้านของจังหวัดสกลนคร ซึ่งการกระจายตัวนี้ก็ยังถือว่ายังน้อยอยู่นะครับ แต่ว่าการเริ่มมีให้เห็นแล้วนั่นเอง ส่วนเรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดสกลนครทางฝั่งตะวันออกของอีสานนะครับก็สิสังเกตได้อย่างชัดเจนว่ากลุ่มฝนนั้นการเริ่มมีการปกคลุมทางด้านฝั่งตะวันออกของอีสานนะครับ แต่ว่าส่วนหลายสิเป็นการเคลื่อนตัวเข้ามาจากทางด้านประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ประเทศลาวนะครับ แล้วก็มีการก่อโตขึ้นมาเป็นระยะระยะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปตรวจสอบการพยากรณ์อากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ เนื่องจากตัวมวลอากาศเย็นนะครับที่เคลื่อนลงมาปกคลุมทางด้านของประเทศเวียดนามและก็ประเทศลาวนี่ก็คาดว่าสิมีการเคลื่อนตัวลงมาปกคลุมทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือในระยะต่อไปนะครับก็สิเฮ็ดให้ทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็สิได้รับผลกระทบกับเป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองนะครับลมกระโชกแรงและก็มีลูกเห็บที่เกิดขึ้นได้นำนะครับกับเป็นลักษณะของพายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองที่สิเกิดขึ้น โดยกะสิเน้นเนาะครับว่าสิเป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในช่วงแลงจนฮอดช่วงค่ำนั่นเองนะครับ โดยการกระจายตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่สิหลายอยู่นะครับ อยู่ในเกณฑ์40%ของพื้นที่นะครับสำหรับบริเวณ จังหวัดทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนี่ก็ถือว่าได้รับผลกระทบโดยทั่วถึงเนาะครับก็สิ เน้นเป็น ช่วงเป็นช่วงไปเนาะครับโดยช่วงแรกก็สิแม่นทางด้านของฝั่งตะวันออกของอีสานบ่ว่าสิเป็นทางด้านของจังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนม หนองคายอุดรธานีเนาะครับอาจสิได้รับผลกระทบก่อน หลังจากนั้นก็สิมีการได้รับผลกระทบต่อมาเนาะครับก็สิแม่นทางด้านของจังหวัดเลยหนองบัวลำภู ชัยภูมิขอนแก่นเนาะครับมหาสารคามกาฬสินธุ์เนาะครับนี่ก็ถือว่าได้รับผลกระทบโดยทั่วถึงเนาะครับ ก็อุณหภูมิสูงสุดเนาะครับในช่วง เที่ยงจนฮอดช่วงบ่ายของมื้อนี้เนาะครับก็คาดว่ายังสูงอยู่เนื่องจากว่าตัวมวลอากาศเย็นนี่สิเคลื่อนตัวลงมาช้าเนาะครับก็อยู่ในเกณฑ์ 37 จนฮอด 39 องศาเซลเซียสนี่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนเนาะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงของมื้ออื่นเช้าก็มีแนวโน้มที่สิลดลงครับ ก็อยู่ในช่วงอุณหภูมิ 22 จนฮอด 27 องศาเซลเซียสนั่นเองเนาะครับก็ถือว่ามีฝนเข้ามาอุณหภูมิในช่วงของมื้ออื่นเช้าก็มีแนวโน้มที่สิลดลงไปนะครับนี่ก็เป็นโดยรวมของการพยากรณ์อากาศ ในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับกะสิเน้นที่ฝนที่สิเพิ่มขึ้นนะครับโดยเป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ พายุฤดูร้อนที่สิเกิดขึ้นได้มีลมกระโชกแรงและก็อาจสิมีลูกเห็บตกได้ในบางหม่องบางพื้นที่นั่นเองนะครับ ส่วนอุณหภูมินะครับอุณหภูมิสูงสุดก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนอยู่แต่อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงของมื้ออื่นเช้ามีแนวโน้มที่สิลดลงไปนะครับสำหรับการพยากรณ์อากาศในรายสัปดาห์นะครับตั้งแต่มื้อนี้15 เมษายนไปจนฮอดมื้อวันที่ 21 เมษายนก็สิสามารถแบ่งได้เป็น 2 ช่วงนำกันนะครับโดยช่วงแรก 15-16 เป็นช่วงที่สิมี พายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับมีการกระจายตัวของฝนที่ถือว่าดีนะครับแต่หลังจากนั้นก็ช่วงวันที่ 17 จนฮอด 21 นะครับก็มีแนวโน้มที่ฝนสิลดลงโดยมีฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นได้ในบางหม่องบางพื้นที่อุณหภูมิก็มีแนวโน้มที่สิสูงขึ้นนะครับอากาศสิ กลับมาร้อนคือเก่านั่นเองนะครับก็ขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ หรือว่าอยู่ใกล้ป้ายโฆษณาที่บ่แข็งแรงนะครับในช่วงที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับและก็สามารถติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ตลอดสัปดาห์ครับสำหรับในคลิปประจำวันที่ 15 เมษายน 2566 นี้ก็ ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน